สวัสดีครับ ผมบ่าวบอลคนขอนแก่นครับ สวัสดีวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ลมแรงครับวันนี้ 12 ธันวาคมนะครับ ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ลมค่อนข้างดีครับ มาปล่อยตะเวนครับ ครับ คุณพ่อกำลังปล่อยเชือกมาครับ ผูกดวงนี้แล้วก็จะวิ่งต่ออีกดวงครับ ข้างบนก็เป็น2ห้อง 2 เมตรกว่าๆนะครับ ลมก็เป็นลมกระโชกนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสมอนะครับ ลมกระโชกนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยเชือกก่อนนะครับ โอเค ไปเลยขึ้น เรียบร้อยขึ้นแล้วครับผม จะไปวิ่งว่าวดวงต่อไปกันครับ ครับ วันนี้ลมดีนะครับ ลมดีครับ แต่ว่าผมมันอยากเป็นว่าวแบบ สายเป็ดนักสายกลางทั้งสายแข็งนะ คันลมมาตอนเนี่ยมันไม่ว่าอยากอยู่นะมันฮอนแลกๆอยู่ เด้อ ไอ้ โอ้ยเสียของวัดน้ำ โอ้เสียของไปแล้ว ปื๊ดตัว ขึ้นดีๆเลย ว่าวดวงนี้เป็นว่าวเอียงขวานะครับ บ้า ขึ้นที่ดีๆเลยปะ หาวแล้วลมมันมีลมบนหนาว ลมบนค่อนข้างเบานะครับ แต่ลมล่างแรงครับ เมื่อกี้หางแขวะเสือนลงเหรอ เอา ลมบนบ่มี เดี๋ยวปล่อยเชือกก่อนครับ ลมบนมันบ่แห้งครับ ลมล่างดีลมบนได้ขึ้นไป ดวงที่3ครับ ดวงนู้นก็อยู่แล้ว ดวงนี้ก็กำลังติดลม ดวงนั้นติดลมยากครับ ดวงใหญ่ติดลมยากโอ้ยมันอย่างของมันเนาะ เขาพันอยู่เลยแต่ท้องมันเล็กๆๆอยู่ มันจะเป็นนักว่าดักหัวครับ มันแบบว่า พึ่งหัวนะเป็นว่าพึ่งหัว หางไม่ได้มีผลนะครับเพราะว่าหางเป็นหางเล็บบินมันเบานะ แต่ว่าสองดวงนี่เป็นหางผ้าเหลืองครับนี่ผ้าเหลือง อันนั้นหางผ้าเหลืองครับหางมันซอยได้ เลยใส่สนูหน่อยหน่อยกว่าครับ ใส่ดวงใหญ่สีฟ้านี่ใส่สนูใหญ่ครับ ประกับไก่ใหญ่พร้อมหนักกว่าที่นี่ รุ่มเบาก็ว่าอยากเล่นหางเด้ โอเควันนี้ปล่อย3นะครับโอ้โหอีหางทั้งนั้นลมแรงครับมื้อนี้ พร้อมดัน หักเป็นหัก เอาเรื่องมาอยู่ละ แล้วไปเช็คก่อนครับ ตอนกลางคืนครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับ ข้างบนมีว่าว4ดวงครับ มี2ห้อง3ดวงแล้วก็เวียดนาม1ครับเวียดนามตัวใหม่ วันนี้อยู่ครับเมื่อวานตกเพราะว่าเอียงครับวันนี้ปรับแก้แล้ว อยู่นิ่งนะครับ เพราะภาพจริงนี่มองเห็นว่าครับเพราะว่าอีเกิลมันเดินหงายนะครับ แล้วก็มีเมฆสีขาวครับเลยมองเห็นว่าวนะครับ มีเสียงกึดๆพร้อมแสดงว่าสนูมันย่านผด จนเปิ่นตำเบา นั่นกึดกึดนี่ โอเค